ฉันได้เงินละ ขอบใจมากนะ
อย่าลืมนะ ปิดปากไปเลย แต่ถ้ามีอะไร คุยกับฉันคนเดียวเท่านั้น
เข้าใจละ นางอรชาเนี่ยมันเป็นลูกฉันนี่แหละ ไม่ใช่ลูกหมาลูกแมวที่ไหนหรอก เข้าใจตรงกันนะ
จบไปได้ ดีนะที่รู้ก่อน
แม่ เสียไปตั้งล้านหนึ่งเนี่ย แม่คิดว่ามันจะเชื่อได้เหรอ มันจะรูดซิปปากจริงใช่ปะ
ได้สิ ที่นางยี่หวามันเป็นผีการพนัน มันก็ต้องพูดภาษาเงินแบบนี้แหละ
แม่แล้วแม่ไม่คิดว่ามันจะหักหลังพวกเราบ้างเหรอ
นี่ ระหว่างแม่เป็นเพื่อนกับมัน กับนางอมราที่มันไม่รู้จักเลย ลินว่ามันจะเชื่อใคร
แต่ว่านางอำมันมีเงินไงแม่
ก็จำไม่ได้เหรอว่าคราวที่แล้วนางยี่หวา มันก็ถูกยายอมราดักหลังมาอุตส่าห์เข้าไปใส่ความนางอรชา แต่ยายอำมันก็ไม่เชื่อแถมยังดีกับมันมากขึ้นกว่าเดิมอีก
จริงด้วย แม่แต่ถ้าเกิดว่า
เอานะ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 เชื่อแม่ แม่รู้จักมันดี